โดยภาคผลิตเดือนมกราคมนะครับก็ปรับตัวขึ้นมาได้ดีอยู่ที่ระดับ 50.9 นะครับซึ่งสูงกว่าคาดด้วยโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็มีการลงนามคำสั่งเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มเติมนะครับ 25% กับเม็กซิโกและแคนาดาครับพี่ป้อมและก็ 10% กับจีน
KG Tech นะซึ่งเขาก็ลงทุนในหุ้นเทคโนโลยี ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในสหรัฐประมาณ 80-90% ของพอร์ตนะซึ่งเขามองว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยถึงเป็นเทคโนโลยีสหรัฐก็จริง แต่ว่ามีรายได้อยู่ทั่วโลกเขาก็เลยมองเป็น global เป็นทั่วโลกนะครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ What You Need to Know This Week ครับ
คุณรู้อะไรบ้างในสัปดาห์นี้ครับ
ก็มาอัปเดตประเด็นสำคัญรวมถึงข่าวสารด้านการลงทุนนะครับพร้อมมุมมองจากนักวิเคราะห์กองทุนรวมฟิลิปของเรานะครับ ก็สำหรับ3ประเด็นนะครับสัปดาห์นี้ครับพี่ป้อมประเด็นแรกนะครับกับการรายงานดัชนี ISM ภาคผลิตนะครับของสหรัฐนะครับที่ออกมาปรับตัวขึ้นได้ดีนะครับก็ยังสะท้อนเศรษฐกิจสหรัฐที่ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับประเด็นที่2นะครับจีนก็ออกมาตอบโต้นะครับสหรัฐในการขึ้นภาษีนำเข้านะครับหลังจากที่คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับลงนามเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มเติมนะครับและประเด็นสุดท้ายนะครับเรามาเปิดงบกลุ่ม Healthcare กันบ้างนะครับในช่วงไตรมาสที่4นะครับซึ่งกำไรออกมาสูงกว่าที่คาดครับ ครับมาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรกนะครับเรามาอัปเดตตัวเลขเศรษฐกิจกันครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เริ่มต้นที่การรายงานดัชนี ISM ภาคผลิตนะครับแล้วก็ภาคบริการนะครับโดยภาคผลิตเดือนมกราคมนะครับก็ปรับตัวขึ้นมาได้ดีอยู่ที่ระดับ 50.9 นะครับซึ่งสูงกว่าคาดด้วยนะครับรวมถึงภาคบริการเองแม้ว่าจะออกมาปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังอยู่ในโซนที่ขยายตัวได้ดีอยู่ครับพี่ป้อมอยู่ที่ระดับ 52.8 ส่วนตัวเลขด้านตลาดแรงงานนะครับพี่ป้อมสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการรายงานการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือ Non Farm Payroll นะครับของเดือนมกราคมนะครับแม้ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 143,000 ตำแหน่งนะครับซึ่งต่ำกว่าคาดก็จริงแต่ด้านอัตราการว่างงานเองของเดือนมกรานะครับก็มีการปรับตัวลงเล็กน้อยด้วยเช่นกันนะครับอยู่ที่ระดับ 4.0% นะครับ จากตัวเลขที่ออกมานะครับที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นภาคบริการที่ขยายตัวได้ดีตอนนี้ภาคผลิตนะครับกลับมาแตะระดับ 50.9 แล้วครับพี่ป้อม เกิดจากปัจจัยอะไรบ้างแล้วก็มีมุมมองไงกับประเด็นนี้ครับพี่ป้อม
ครับประเด็นหลักๆเลยก็คือผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อของโรงงานเนี่ยเขาก็มีการเข้าไปสั่งซื้อสินค้าวัตถุดิบขึ้นมาก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์เขาจะขึ้นรับตำแหน่งนะซึ่งเขาก็ค่อนข้างจะกังวลเรื่องนโยบายมาตรการต่างๆที่เขาขึ้นภาษีนะฮะเขาก็เลย เร่ง ส่งออเดอร์สั่งซื้อคำสั่งซื้อเยอะขึ้นนะครับก็เลยทำให้ตัวเลขมันก็เลยกระโดดขึ้นมานะครับอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นหลักๆเลยที่จะทำให้ จะขึ้นมาอย่างถาวรซะทีเดียวนะฮะซึ่งก็ต้องติดตามดูนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยว่าเขาจะขึ้นภาษีในหมวดสินค้าอะไรแล้วก็ประเทศอะไรนี่ก็ต้องติดตามดูนะครับ
อืม
ส่วน Non-Farm Payroll ที่มันลดลงมาเพราะก่อนหน้าเดือนนะเดือนก่อนหน้านี้มันขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะฮะแล้วก็มีการจ้างงานเขาอาจจะมีการเปลี่ยนงานน้อยลงนะครับซึ่งถ้าเกิดดูจาก อัตราการว่างงานเนี่ยมันลดลงก็แสดงสะท้อนให้เห็นว่าเริ่มคนเนี่ยเริ่มไม่ค่อยเปลี่ยนงานเท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักๆเลยที่ทำให้ตัวเลขค่อนข้างจะ
อืม
ผิดคาดนิดนึงนะแต่มันก็ดูแล้วภาพรวมแล้วเนี่ยยังดูว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังดู
อืม
healthy อยู่นะครับ
ก็เรียกว่ามาตรการต่างๆของคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังมีผลกระทบอยู่กับการวางแผนการผลิตต่างๆนะครับทำให้กระตุ้นของภาคผลิตให้ออกมาขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับและกลยุทธ์การลงทุนล่ะครับพี่ป้อมยังมองเป็นยังไงอยู่บ้างครับตอนนี้
ใช่ ใช่ ครับ ครับจากที่เราบอกแล้วก็คือเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะฮะเราก็ยังมองว่าก็ยังสามารถลงทุนในหุ้นสหรัฐได้นะฮะแต่ว่าเราก็เน้นที่เป็นกระจายตัวนิดหนึ่งนะฮะไม่ได้กระจุกที่หุ้นขนาดใหญ่ซะทีเดียวละเพราะว่าดูจากพื้นฐาน earning ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนเริ่มกระจายตัวมากขึ้นนะไม่ได้กระจุกตัวที่หุ้นขนาดใหญ่ ประมาณ7ตัว10ตัวแรกนะฮะก็มากลุ่มอื่นๆด้วยแล้วก็
อืม
sector อื่นๆด้วยนะฮะก็เลยทำให้เราก็เลยเน้นกระจายการลงทุนนะฮะแต่ว่าก็มีการกระจายสินทรัพย์ด้วยนะเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงไปในตัวด้วยครับ
อืม ครับมาต่อกันที่ประเด็นที่2ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็มีการลงนามคำสั่งเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มเติมนะครับ 25% กับเม็กซิโกและแคนาดาครับพี่ป้อมและก็ 10% กับจีนนะครับโดยหลังจากนั้นก็มีการตอบโต้ของกลุ่มประเทศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแคนาดาเองก็ตอบโต้โดยการขึ้นภาษีเหมือนกัน 25% กับสินค้าสหรัฐนะครับทำให้คุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับกลับลำเลยนะครับโดยการขยายระยะเวลานะครับการเก็บภาษี
อืม
ออกไป 30 วันนะครับรวมถึงทางเม็กซิโกเองด้วยนะครับ ด้านจีนเองนะครับก็ตอบโต้การขึ้นภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์เช่นกันนะครับโดยประกาศขึ้นภาษี 15% นะครับต่อสินค้ากลุ่มถ่านหินและแก๊สธรรมชาติของเหลวจากสหรัฐนะครับและ 10% นะครับสำหรับน้ำมันดิบนะครับเครื่องจักรเกษตรและรถยนต์นะครับซึ่งมีผลเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับพร้อมทั้งการจำกัดการส่งออกและหายากด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงกลุ่ม EU เองคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมามาตรการมาคู่เหมือนกันว่า
ถูกใช่
เดี๋ยวจะขึ้นภาษีโดยนักวิเคราะห์หลายท่านนะครับของฝั่งยูโรเองนะครับยูโรโซนเองก็มองว่า จะซ้ำเติมเศรษฐกิจกลุ่มยุโรปหรือเปล่านะครับจากมาตรการต่างๆที่มีการตอบโต้กันไปมานะครับพี่ป้อมเรามีมุมมองกับมาตรการต่างๆของ คุณโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับและการตอบกลับของประเทศต่างๆยังไงบ้างคิดว่า เทียบกับครั้งก่อนทรัมป์ 1.0 กับ 2.0 นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็จากที่เราดูแล้วเมื่อสมัยก่อนนะก่อนสมัยแรกที่เขาเป็นเนี่ยค่อนข้างจะเกรี้ยวกราดนิดหนึ่งนะก็เลยทำให้การหาเสียงในสมัยเนี้ยก็ตลาดค่อนข้างจะกลัวแหละว่าเขาจะค่อนข้างจะทำอะไรที่มันค่อนข้างจะ
อืมครับ
สุดๆหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นด้วยเหมือนกันที่เขาก็น่าจะกลัวก็อย่างที่เห็นก่อนหน้านี้เราจะเห็นก็คือเช่นผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อเนี่ยเขาก็เร่งซื้อวัตถุดิบเข้ามาก่อนที่จะเกิดมาตรการภาษีขึ้นมานะครับอันนี้แต่ว่าเราก็มองว่ามันก็เบาขึ้นนะฮะเบากว่าที่คาดด้วยนะฮะซึ่งต่อมาล่าสุดเนี่ยเขาก็เริ่มมีประกาศว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าจากเหล็กและอลูมิเนียมนะฮะซึ่งอันเนี้ย
อืม อืม
25% นะฮะซึ่งอันเนี้ยก็เหมือนให้เขามาคุยกันมากกว่าเขาคือเหมือนขึ้นภาษีเพื่อให้ประเทศคู่ค้าเนี่ยเข้ามาคุยเจรจากันนะก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าอย่างที่เขาชะลอการขึ้นภาษีกับแคนาดากับเม็กซิโกเนี่ยก็ค่อนข้างจะชัดเจนเลยก็คือเหมือนมาให้มาเจรจากันก่อนนะฮะแล้วสำหรับจีนฝั่งจีนก็เหมือนกันเขาก็มีท่าทีที่แบบขึ้นภาษีน้อยกว่าที่คาดเพราะก่อนหน้านี้คือแบบ
อืม อืม
60% เลยนะฮะ
พูดไว้60ตอนหาเสียง
ใช่ครับแต่ว่าเขาอาจจะขึ้นแบบบางรายการมากกว่าที่เป็น 60% แต่ว่าบางรายการก็ขึ้นแบบ10หรือ 15% อันนี้เขาก็เลือกตามรายการมากกว่านะซึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนหาเสียงเนี่ย คนเขาคิดว่าจะขึ้นทุกอย่างที่มาจากจีนเลย 60% ซึ่งก็เลยมองว่ามันค่อนข้างจะเบากว่าที่คิดไว้นะครับ
แล้วกลยุทธ์การลงทุน มีผลกระทบยังไงบ้างครับ
ครับกระทบก็คือจะเป็นกระทบกับพวกกลุ่ม ที่เป็น sector หรือว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับการนำเข้าสินค้าและบริการจากเช่น
อืม
น้ำมันหรือว่าจะเป็นถ่านหินเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับพวกกลุ่มพลังงานก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงซึ่งอันนี้ก็ต้องมาเจรจากันอยู่ดีนะครับแล้วก็อย่างนึงคือฝั่งจีนด้วยเช่นกันก็ได้รับผลกระทบด้วยเพราะว่าโดนภาษีเหมือนกันนะฮะซึ่งอันนี้ถ้าแบบคนที่รับความผันผวนได้แต่ว่าเรายังมองจีนไม่ได้ไม่ดีนะยังมองเป็นกลางอยู่นะฮะแต่ว่าเราก็มองว่าถ้าคนที่รับความผันผวนได้รับความเสี่ยงได้เพราะว่ามันจะมีความ
อืม เป็นกลางอยู่
ตลาดหุ้นจะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยก็แล้วแต่ว่าทรัมป์หรือว่าจะพูดอะไร
อืม
นะแต่ว่าเราก็มองก็คือการ take action ของเขามากกว่าว่าเขาพูดออกมาเนี่ยเขาทำจริงหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักเลยนะซึ่งอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาพูดออกมาปุ๊บแล้วเขาก็มีการอารมณ์อร่วยมากขึ้นนะอันนี้ก็เป็น
ทำจริงอะทำจริงหรือเปล่า อืม
take action ของเขานะซึ่งก็มีการเจรจานะครับแล้วก็อย่างฝั่งจีนถ้าเกิดคนที่อยากลงทุนในหุ้นจีนแล้วก็ไปเน้นหุ้นจีนขนาดใหญ่นะฮะอย่างเช่นกอง Mega 10 China อันนี้ก็ลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่10ตัวนะอาจจะกระจุกตัวนิดนึงนะแต่ว่าก็คนสำหรับมันก็จะเหมาะกับคนที่รับความผันผวนได้นะครับถ้าเกิดใครที่ยังรับความผันผวนไม่ได้ของหุ้นจีนเนี่ยก็อาจจะ ชะลอก่อนนะครับ
ครับมาต่อกันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับก็ยังอยู่ในเทศกาลฤดูกาลการประกาศงบของ Q4 อยู่ครับพี่ป้อมจากล่าสุดนะครับ
ครับ
บริษัทจดทะเบียนในดัชนี S&P 500 ของสหรัฐเองนะครับก็รายงานไปแล้วกว่า 310 บริษัทเลยครับคิดเป็น 62% แล้วนะครับซึ่ง 77% เนี่ย เรียกได้ว่ากำไรออกมาดีกว่าที่คาดด้วยนะครับและสำหรับตัว Earning Growth ของ Q4 นะครับก็เติบโตอยู่ที่ 11.4% นะครับขณะที่กลุ่ม Healthcare เองนะครับก็มีกำไรเติบโตถึง 11.9% นะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งที่มาแรงอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันที่มี earning growth เติบโตได้ดีนะครับก็มองว่าเป็นรองมาแค่กลุ่มเทคโนโลยีนะครับซึ่งเราอัปเดตไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วว่ากลุ่ม Mag 7 เนี่ยก็ยังเติบโตได้ดีอยู่นะครับมาดูกันที่การรายงานของบริษัทกลุ่ม Healthcare กันบ้างสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกับ Eli Lilly นะครับก็ผลประกอบการออกมากำไรออกมาดีนะครับแม้ว่ารายได้จะต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะครับรวมถึง Novo Nordisk เองนะครับก็กำไร Q4 นะครับก็ออกมาสูงกว่าคาดการณ์เช่นกันก็ส่งผลให้หุ้น Novo Nordisk เองนะครับพุ่งแตะ 3.1% เลยเมื่อวันที่ 5 นะครับและบริษัทเองก็คาดการณ์ว่าปีนี้นะครับบริษัทจะเติบโต 16-24% เลยนะครับอยากให้พี่ป้อมพูดถึงผลประกอบการโดยรวมของบริษัทจดทะเบียนหน่อยครับตอนนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างแล้วก็กลุ่ม Healthcare นะครับที่เราพูดถึงการเก็งกำไรงบสัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างกับมุมมองกลุ่ม Healthcare ครับ
ครับก็ถ้าภาพรวมเลยนะบริษัท 500 บริษัทในสหรัฐนะ S&P 500 นะก็ค่อนข้างจะออกมาค่อนข้างจะดีกว่าคาดโดยรวมๆนะฮะก็คือออกมาดีกว่าคาดแล้วก็กระจายตัวมากขึ้นด้วยไม่ได้กระจุกตัวใน Mag 7 แล้วนะถึงแม้ Mag 7 ก็จะประกาศมา 6 บริษัทยังเหลือ NVIDIA อยู่นะครับอันนี้ก็เขาก็มองว่ามันกระจายตัวมากขึ้นนะก็คืออย่างที่เห็นก็คือจะมาขยับมาที่กลุ่ม
NVIDIA
sector Healthcare ที่น่าสนใจว่าจะมี
อืม
growth เนี่ยค่อนข้างจะเยอะในปีนี้นะฮะก็คือโดยเฉพาะใน Q4 และ Q1
อืม
นะของปีนี้นะฮะซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างจะ เป็นจุดประเด็นเลยที่ทำให้เรามองว่า กลุ่มคนที่ใครที่อยากจะเข้ามาเก็งกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยโดยเฉพาะเจาะที่กลุ่ม
อืม
sector healthcare เนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับ Q3 ของปี 2024 เนี่ย
อืม
กลุ่ม healthcare เนี่ยผลประกอบการค่อนข้างจะผิดหวังนะฮะแต่ว่าก็เริ่มฟื้นตัวใน ไตรมาสที่ 4 ของปี 2024 นะฮะแล้วก็น่าจะโตขึ้นในปี 2025 นะฮะโดยเฉพาะใน quarter แรกของปีนี้นะครับซึ่งอย่างที่เห็นก็คืออย่างเช่นบริษัทจดทะเบียนใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่น Eli Lilly หรือว่าจะเป็น
อืม
Novo Nordisk เนี่ยผลประกอบการก็จะดูดีเลยนะครับแล้วก็อย่างนึงคืออาทิตย์นี้ก็จะมีของ Moderna ที่เขาจะประกาศด้วยเช่นกันซึ่งเขาก็มีการคาดการณ์ว่าจะเติบโตทั้ง
อืม
earning และก็ EPS แต่ก็ต้องไปดูอย่างก็คือ outlook ของเขาของบริษัทจดทะเบียนว่าเขามองยังไงในธุรกิจของเขาในปี
อืม
2025 เนี่ยก็เป็นประเด็นหลักๆเลยที่ตลาดก็น่าจะโฟกัสเยอะครับ
ก็เรียกว่านอกจากกลุ่ม Mag 7 ที่เราพูดสัปดาห์ที่แล้วนะครับกลุ่ม Healthcare ก็มีกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจในการเข้าไปเก็งกำไรในช่วง 3-6 เดือนถึงไตรมาส 3-6 นี้ 3 เดือนอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ในช่วงนี้ครับ
ข้อกอง Pick Fund กองทุนแนะนำประจำสัปดาห์ครับ
ครับกองแรกก่อนเลยก็คืออย่างที่เราพูดแล้วก็คือเน้นก็คือหุ้นเทคโนโลยีที่มีการกระจายตัวมากขึ้นผลประกอบการดูดีขึ้นไม่ได้กระจุกที่ Mag 7 เพียงเดียวแล้วนะก็คือกอง KG Tech นะซึ่งเขาก็ลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในสหรัฐแล้วประมาณ 80-90% ของพอร์ตนะซึ่งเขามองว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยถึงเป็นเทคโนโลยีสหรัฐก็จริงแต่ว่ามีรายได้อยู่ทั่วโลกเขาก็เลยมองเป็น global เป็นทั่วโลกนะครับซึ่งก็มีการกระจาย ทั้งในด้านตัวหุ้นด้วยจำนวนหุ้นนะเพราะว่าเขาลงทุนอยู่ประมาณ 50-75 ตัวในพอร์ตนะแล้วก็มีทั้งหุ้นไซส์กลางใหญ่แล้วก็เล็กนะซึ่งอันนี้ก็เป็นการกระจายตัวไปด้วยเพราะมันก็เหมาะกับอย่างที่เราบอกก็คือ earning กระจายตัวมากขึ้นนะครับแต่ว่า กลยุทธ์ที่ใช้สำหรับคนที่จะลงทุนนะก็สามารถซื้อแบบ follow buy ได้นะหรือว่าจะเป็น DCA ก็ได้นะก็สามารถเลือกลงทุนได้ตามความถนัดของนักลงทุนแต่ละท่านได้ครับ
อืมก็เรียกว่ากลุ่ม tech ก็ยังน่าสนใจอยู่แต่อาจจะต้องกระจายตัวมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ครับมาต่อกันที่กองที่2ครับพี่ป้อม
ต่อมาอย่างที่บอกก็คือหุ้นเทคโนโลยีกระจายตัวมากขึ้นแล้วก็ไปแบบ sub-sector ย่อยๆเยอะขึ้นนะเพราะไม่ใช่กระจุกที่แบบที่เป็นกลุ่มต้นน้ำอย่างเดียวละมากลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำด้วยก็คือพวก
อืม อืม
Cyber Security ค่อนข้างจะมีความน่าสนใจเข้ามาละเพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือ DeepSeek มีประเด็น
อืม
DeepSeek ขึ้นมาเขาก็กังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลนะฮะซึ่งก็กอง KF Cyber ก็สามารถเลือกลงทุนได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่เน้นความปลอดภัยทางไซเบอร์นะฮะเพราะว่าเขาลงทุนในหุ้นที่มันเกี่ยวข้องทั้งโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็เครือข่ายแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
ข้อมูลต่างๆในการเก็บรักษาแล้วก็การกู้คืนข้อมูลด้วยนะฮะซึ่งอันนี้ก็สามารถลงทุนได้แต่ว่ามันค่อนข้างจะกระจุกตัวนิดนึงนะฮะเพราะว่าเป็น sector ย่อยๆของเทคโนโลยีนะซึ่งอันนี้ก็ต้องถือว่าอยู่ประมาณไม่เกิน 10% ของพอร์ตนะครับก็สามารถเลือกลงทุนได้สำหรับคนที่รับความผันผวนได้ครับ
อืม ก็เรียกว่าติดพอร์ตไว้นะครับกระจายใน sector อื่นๆมากขึ้นนะครับที่รับประโยชน์จากกลุ่ม
ใช่ครับ
tech นะครับ
ครับ
ต่อกันที่กองสุดท้ายครับพี่ป้อม
ก็อย่างที่บอกแล้วผลประกอบการกลุ่ม Healthcare ออกมาค่อนข้างจะดูดีนะแล้วก็มีการกระจายตัวมากขึ้นนะก็ทำให้เขาก็มองว่ามันน่าจะ
อืม
turnaround กลับมาได้ในไตรมาส 4นะแล้วก็โตต่อเนื่องในไตรมาส 1 ปีนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็พูดถึง KFL ไปก็น่าจะเยอะซึ่งตอนนี้ก็เป็นแบบกระจายใน
อืม
sector ย่อยๆ sector ครบ sector ใหญ่ๆของกลุ่ม Healthcare เลยแต่ถ้าคนที่อยากจะเจาะกลุ่ม Biotech
อืม
อยากได้ Biotech อย่างเดียวก็เป็นกอง G Biotech นะซึ่งเขาก็อย่างที่บอกก็คือเน้นลงทุนในหุ้นที่กลุ่มเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางชีวภาพนะแล้วก็กลุ่มวินิจฉัยโรคการวิจัยโรคใหม่ๆทางชีวภาพนะนี้แล้วก็เครื่องมือวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ด้วยนะซึ่งอันนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกันก็คือแล้วก็สามารถเลือกลงทุนได้นะแต่ว่าก็ต้องรับความผันผวนได้ด้วยนะฮะเพราะว่ามีการกระจุกตัวเพราะว่าหุ้นประมาณ10ตัวของพอร์ตเนี่ยก็ประมาณ
อืม
50% ละ
อืม
นะซึ่งอันนี้ก็มีความผันผวนเยอะนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นเพราะว่า หุ้นขนาดเล็กก็มีความผันผวนเยอะซึ่งถ้าเกิดว่าเขาวิจัยยาผ่านอย.สหรัฐเนี่ย บริษัทขนาดใหญ่ก็จะเข้ามาซื้อลิขสิทธิ์หรือว่าซื้อกิจการนะซึ่งอันนี้เขาก็มาเก็งพวกนี้มากกว่านะครับแล้วก็สัดส่วนสำหรับคนที่ลงทุนในกลุ่มนี้ก็จะเป็นไม่เกิน 10% ของพอร์ตนะครับ
ก็แนะนำเป็น trading เก็งงบนะครับในช่วงซึ่งเดี๋ยวจะประกาศ
ใช่ครับ
Q1 ประมาณช่วงเมษา
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าประมาณระยะสั้นๆหน่อยก็3เดือนแล้วก็ลงทุนในกลุ่ม Healthcare เพื่อ trading ได้นะครับ สามารถติดตาม What You Need to Know This Week ได้นะครับผ่านทางช่องทางเว็บไซต์ www.phillip.co.th นะครับที่บทความด้านการลงทุนนะครับพร้อมมุมมองและสามารถดาวน์โหลดไฟล์ได้นะครับอีกหนึ่งช่องทางครับพี่ป้อมผ่านแอปพลิเคชัน Phillip Fund Supermart Plus ครับผ่านช่องทางไหนครับ
ก็เข้าไปที่เมนู More แล้วก็เลือก Analyst Report นะครับ
ก็มีทั้งบทวิเคราะห์นะครับเอกสารแล้วก็คลิปวิดีโอให้ติดตามนะครับสามารถติดตามคอนเทนต์ด้านการลงทุนรวมถึงรายการ What You Need to Know This Week นะครับผ่านทางช่อง YouTube PhillipCapital Thailand นะครับและพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ